นี้สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับจากกิจกรรมที่เฮาฮู้ว่าวันเดือนแปดเป็งวิสาขบูชาแล้วก็กิจกรรมของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทำร่วมกับวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพแล้วก็วัดสวนดอกนั้นก็มีความหลากหลายเนี่ยครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าใน วาระที่วันเดือนแปดเป็งมาถึงหรือวิสาขบูชา ก็จะมีกลุ่มพี่น้องชาวต่างประเทศได้เตียวขึ้นดอยร่วมกับพี่น้องทางล้านนาโดยนะครับที่หนาแน่นที่สุดก็คือพี่น้องไตนะครับพอผมไปนั่งพอมา สี่ห้า ปีเออเวลาเปิ้นเข้ามาเปิ้นทรงภาษาเป็นพี่น้องไตเพราะนั้นรายการข่วงธรรมในวันนี้ก็เลยได้เจอคนไตแต๊ๆนะครับคนไทยใหญ่มาจากเมืองพม่าเนาะนะครับน้องเฮินคำขัวคำนะครับมาร่วมรายการครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการนะครับน้องเฮินคำขัวคำนี่ก็มาจัดรายการวิทยุที่หนึ่งร้อยหกเมกะเฮิรตซ์แฟนแฟนเพลงนี่ตู้นักหนาเพราะฉะนั้นเวลาเวลาเตียวขึ้นดอยนั่นคำขึ้นกุปีกับเตียวขึ้นดอยสุเทพวันนี้
เจ้า เจ้าขึ้นกูปีเจ้าขึ้นได้ประมาณสามสี่ปีแล้วเจ้า
สี่ปีครับมันถ้าถ้าอู้ถึงเดือนตั้งเหนือในเดือนแปดเป่งเนาะตั้งไตนี่เป็นห้องเดือนอย่างครับ
เจ้า เลินหกมน
เดือนหกมน <laughs> หกมนมนก็คือกลมๆไหมเนาะ
เจ้าแม่นละเจ้า
อ๋อเดือนหกมน
เจ้าถ้าถ้าเป็นเดือนนี่ก็ตังภาษาไทยบ่ค่อยมีดอเด็กเนาะก็จะใจเป็นลอลิง
อ๋อเป็นเรือนเป็นเรือนหกมน
อ่าเป็นเหลินเนี่ยค่ะ
เป็นเหลินเป็นเหลินเหลินหกมน
ค่ะ เหลินหกมนค่ะ
อ๋อหกมนก็คือเดือนเดือนที่มีพระจันทร์เต็มดวง
เจ้าแม่นละเจ้า
ครับแต่แต่แต่ถ้าถ้าเดือนหกถ้าเท่ากับเดือนภาคกลางเนาะ นับเท่ากันเลยเนาะ
เจ้า แม่นละเจ้า
อ๋อของเหนือนี่จะจะเวยกว่าสองเดือน
แม่นละเจ้า
อ๋อครับแล้วก็เวลาเตียวขึ้นดอยอย่างเงี้ย จุดประสงค์ของพี่น้องไตหรือว่าความรู้เรื่องพระธาตุดอยสุเทพกับพี่น้องไตเนี่ยเขาฮู้อย่างใดครับถึงเตียวขึ้นมานักทุกปี
อู้ถึงว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ยังบ่ได้เข้ามาประเทศไทยเจ้าถ้าอู้ถึงพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยพี่น้องไตจะฮู้กันเกือบกู้บ้านเลยเจ้า
ครับ อืม
ฮู้ในนามที่มีชื่อว่าเมียสปิด
แม่สปิด
เจ้าเมียสปิดก็คือเป็นบาทสีเขียวนะคะบาทสีเขียวก็คือจะฮู้กันหมดกู้บ้านแล้วก็จะมีเขาบอกว่าถ้าถ้าเกิดว่าไปถึงเจียงใหม่ถ้าไปบ่ถึงเมียสปิดก็เหมือนกับไปบ่ถึงเจียงใหม่เขาอู้กันเอียค่ะ
อืม อืม อื ม
เพราะฉะนั้นถ้ามาก็ต้องขึ้นดอยถ้ามานั่งรถไปก็เตียวไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามาปะกับอันกิจกรรมเตียวขึ้นดอยอีกก็คงเป็น กิจกิจกรรมที่น่ายินดีแล้วก็น่าอันเข้าร่วมไอ้เจ้าก็เลยปากันเตียวขึ้นดอยไอ้เจ้า
อืม แต่ว่าโดยโดยปกติเขาฮู้อยู่แล้วว่าแม่เมียสปิดเนี่ย
เจ้าเมียสปิด
แม่สปิดแปลว่าอันบาทบาทมรกต
เจ้า แม่นละเจ้า
บาทสีเขียวแต่ว่าบาทสีเขียวนี่ก็คือบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ค่ะ แม่นละเจ้า
ไว้หั่นตยแล้วก็บรรจุที่วัด
เจ้า
แล้วมันมีเอกสารแล้วน่าจะมีเอกสารที่เราเล่ากันมาหรือว่าเล่ากันปากต่อปากในในในกลุ่มพี่น้องไต
ส่วนใหญ่นี่น่าจะเป็นปากต่อปากค่ะเอกสารนี่บ่ค่อยหันเจ้า
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นบ้านอื่นน้องก็บ่ฮู้เนาะแต่ถ้าตังบ้านน้องนี่ส่วนใหญ่จะเป็นป้อก๊าค่ะจะเอาป้อก๊าสมัยก่อนเปิ้นมาก๊าขายตังเมืองไทยเนาะเอางัวเอาอย่างมาขายกำเตื้อก็เอางัวมาต่างของมาใส่ของไปขายตังปุ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ครับ
แล้วก็ไปเล่าให้ลูกหลานฟังลูกหลานก็เล่าสู่กันฟังจนถึงรุ่นหลานรุ่นเหลนมาเรื่อยๆเจ้า
อืมครับแต่เพราะฉะนั้นในความฮู้ในความในความมโนนึกเนาะในมโนนึกของพี่น้องไตใหญ่เนี่ย
เจ้า
แม่สปีดนี่ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ
ยิ่งใหญ่เจ้า
ครับ
แล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็คือพี่น้องชาวไตส่วนใหญ่จะนับถืออ่าเป็นส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธเนาะเป็นชาวพุทธแล้วก็นับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็ตังปูนเนี่ยกู้เจ้าจะลุกมาใส่บาตรกันแทบจะกู้บ้านนะคะใส่บาตรหน้าบ้านเนี่ยเจ้า
ครับ อืม ครับ ครับครับ
ใส่บาตรหน้าบ้านเสร็จแล้วก็ใส่อัน ตาลเข้าพระเจ้าเนี่ยค่ะจะตาลกู้เจ้าเลยอันนี้ก็เป็นกิจกรรมประจำบ้านตอนเจ้าก็จะ
ครับ อืม
ตานเข้าและตอนแรงๆมาก็เปลี่ยนน้ำเนี่ยค่ะอันนี้จะทำกู้วัน
อ๋อ ตอนตอนเจ้าก็ใส่น้ำก่อนแล้วก็แมลงมาเปลี่ยนน้ำ
เจ้าตอนตอนเจ้านี่คือเฮาตานเข้าแล้วก็น้ำตัว
เอาตานเข้าก่อน น้ำตัว
แล้วแมลงมานี่จะเอาเข้าอ่าจะเก็บเข้าจะเอาเข้าไว้เสร็จแล้วก็จะตานเฉพาะน้ำไหมค่ะ
อ๋ออ๋อ อืมบ่เฮือบ่เฮือบ่เฮือพระเจ้าหิวหิวน้ำ
เจ้า <laughs> เจ้าแล้วก็เจ็ดวันก็จะเปลี่ยนดอกเตื้องเนี่ยค่ะ
เอ่อเอ่ออู้ถึงเมืองเมืองเงินไทยใหญ่เนี่ย มีอันนี้ก็มีอัน มีมีหิ้งพระก่อน
มีเจ้ามีกู้บ้านเลยบ้านน้อยก็หิ้งน้อยบ้านใหญ่ก็หิ้งใหญ่จะมีกู้บ้านเจ้า
อืม มีพระพุทธรูปตัว
มีเจ้าพระพุทธรูปพระพุทธรูปก็มีตึงสมัยก่อนสมัยใหม่อะค่ะแล้วแต่
อืมแต่เปิ้นทำกันเองนะพุทธรูป
ก็มี
ปั้นกันเอง
อันปั้นกันเองพ่องแล้วก็ซื้อมาพ่องแล้วก็อย่างบางรูปนี่จะเป็นของปู่ย่าตายายเปิ้นไว้ฮื้อก็เป็นอาจจะเป็นมีอายุสองสามร้อยปีอย่างนี้ก็มีค่ะ
อ๋อเปิ้นถ่ายทอด ครับครับ
ถ้าอย่างอันไผมาหันก็โอ้ใครได้อะเจ้า
ครับทีนี้อู้ถึงมาไหว้พระละนี่เวลาไหว้พระเนี่ยจะต้องสวดมนต์
สวดเจ้าสวดเป็นภาษาไทย
บทสวด ภาษาไทยบทสวดอย่างพ่องเนาะ
ก็จะมีก่อนอื่นก็จะสวด ไหว้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วก็จะมีการ
อืม
ขอเปิ้นฮ้องว่าขออย่างเงี้ยค่ะขอศีลก็
ข้อศีล
เจ้าขอศีลแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีหยาดน้ำเนี่ยค่ะแผ่กุศลเนี่ยค่ะ
อืม ยกตัวอย่างแล้วก็ไหว้พระเจ้าเนี่ย
<laughs> ได้
เป็นภาษาภาษาไทยน่ะเนาะที่ทำทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ทุกวัน
ค่ะ กูกูวันนี้ก็ยังทำอยู่เจ้าส่วนใหญ่ก็พุทธังปูเสมิธัมมังปูเสมิสังฆังปูเสมิเสร็จแล้วก็จะมีโอกาสะค่ะ
อ๋อ อืม
โอกาสะโอกาสะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยค่ะก็คือถ้าถ้าแปลรวมแล้วก็คือถ้าถ้าเกิดว่าได้พิษตัวก็ดีพิษอันกายก็ดีใจก็ดีอะไรอย่างต่างๆก็ขอขมาอะค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อเป็นการสวดมนต์แบบขอขมา
เจ้าขอขมาก็มีแล้วก็ถ้าพูดถึงบทสวดนี่มันจะยาวค่ะอาจารย์
อ่า
ยาวมากๆเลยก็แล้วแต่ว่าไผจ้างไผเก่งก็จะสวดยาวอย่างตาน้องนี่นั่งแต่ละกรรมนี่นั่งตั้งแต่ตีสี่พดตีห้าก็มีค่ะ
ครับ อืม อ๋อหนึ่งชั่วโมงเลยเนาะ
หนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ
ครับนั้นท่านผู้ชมครับเราจะหันว่า ในความคิดของพี่น้องไตกับพุทธศาสนานี่แน่นแฟ้น
เจาะแน่นเนาะ
นะครับเพราะฉะนั้นดอยสุเทพเนี่ยจึงอยู่ในจิตใจของพี่น้องไตว่าต้องมาให้ได้
แม่นแล้ว
ปีชีวิตหนึ่งต้องมาให้ได้มากราบมาไหว้ให้ได้เนาะถ้ามายิ่งมา
เจ้า
ยิ่งมาในช่วงของวันวิสาขบูชาเดือนหกมนนะหกมนนี่ยิ่งโอ้ยิ่งมีความสุขเลย
ค่ะ
นะครับแต่จากที่ผมสังเกตคือว่าพี่น้องไตนี่ผมว่าบัดต่ำกว่าเป็นแสนนะที่ขึ้นแต่ละครั้งนี่นะ
เจ้า เจ้า
ครับก็มามากับพี่น้องไตอู้เปิ้นเวลาเขาสังเกตจากการอู้ไง แล้วก็จากการที่เปิ้นคนไตเป็นคนงามแล้วถึงประจายก็รอไม่ยิงก็งามก็จะเตียวขึ้นดอยกันทีนี้พอลาเวลาเตียวขึ้นดอยเนี่ยมันก็มีกิจกรรมหลากหลายเนาะอยากจะให้น้องเงินคำส่งภาษากับพี่น้องไตว่าเวลาเตียวขึ้นดอยบอกว่าจะปีไหนก็ตามเนี่ย
เจ้า
มันควรจะวางตัวจะได้มันควรจะเป็นจะได้พร้อมทั้งแปลให้ตัวเนาะสื่อกับพี่น้องไตละครับเพื่อเพื่อพี่น้องไตเพื่อจะได้พอได้จำ
อาจารย์ลองนั่งฟังแล้วก็แปลไปตัวด้วยเจ้าแบบ
เออน่าจะลองลองแปลลองแปลลองจับดูจับความดู
ค่ะไม่สูงค่ะไม่สูงพี่น้องแต้วค่ะตั้งหมดตั้งสิ่งในค่ะเนาะอำว่าดีตุ้ยปั่นแห้งเฮาค่ะเขาอยู่ตั้งแล้วในค่ะเมื่อในก็ข้าวยิ่งเฮินคำแรงเลยมาหบทบดังครูสอนหลงเฮาเขาเสแลเลยมาอุบโอกันหลายลองหลายเปิงเกี่ยวกับเลยลองวันเหลินหกมนอันไรไปขึ้นลอยสุเทพเป็นฟิงทุ่งของเมืองเกี้ยงใหม่ในค่ะเนาะอันนี้ก็เลยไปขึ้นจ้อมกันในเมื่อหนังปีกายปีออนป้นมากก็เลยหันพี่น้องใต้ไปขึ้นตั้งน้ำปีในก็เลยยินครูสอนหลงเฮาอาจารย์ใหญ่เฮาคาลาว่าอโลหันพี่น้องใต้คือในอ่านโหแสนมันในค่ะเนาะย้อนนั้นแลในค่ะเฮาก็ย้อนอยู่ที่ในเสตึกซนถึงพี่น้องใต้เขาตั้งเสียงว่าเพราะว่าไปขึ้นลอยปีหน้าปีเลื่อนมาในก็เฮามันเลยมีตั้งหังลีในค่ะเนาะอย่าเป็นนุ่งโคปิดปิดปอดปอดในค่ะเพราะว่าเฮาค่ะเขานุ่งโคปิดปิดปอดปอดในก็มาเปิ้นดีว่าเฮาค่ะเป็นลูกแม่เรื่องในค่ะเนาะก็เฮาอ่อนกันคัดเจอนุ่งโคอันลีลูลีต้วยนุ่งซินก็ซินยาวยาวอ่อนเฮเซอร์ก็เอ่ออย่าไปปันมันปิดปิดปอดปอดหันตั้งนั้นตั้งในในค่ะเนาะก็ฝากถึงเสมก้าตามเมาเมาเขาในค่ะอันลำลองมันปีปีผู้ใจเขาตั้งเสียงในก็อย่าไปกินเหล้าอย่าไปเมายาค่ะเนาะวันเหลือนหกโมงในเป็นวันอันลำลองปุนดาเฮาค่ะเขาเจ้าคือเกยยำพุทธภาษาในค่ะเนาะแล้วก็เป็นวันเกิดพระเป็นเจ้าก็ว่าวันพระเป็นเจ้าค่ะไลตลาสปิญญุตาญาณก็แม่นและหรือเสนั่นในก็เป็นวันพระเป็นเจ้าค่ะเอานิพพานซ้อมในเพราะเฮาค่ะเขาเป็นเจ้าคือเกยยำพุทธภาษาเต้ๆก็ถูกลีอ่อนกันเงืองเวียนเราให้วันนึงค่ะเนาะกำซินให้และขึ้นก่อไว้พระจ้อมกันเฮามันเซียนเซียนเซอเซอหางลีหางงามในเคยตึกซนถึงพี่น้องเขาจึงในเสียมก้าอย่าไปเฮามีลองพิษแผลกันและอย่าไปเฮ็ดเฮาจือเสียงแต้วค่ะลู่เสก้ามในอยู่ที่ในเสตึกซนกูก็กูก้นในค่ะเนาะยินจมขอบใจค่ะเหมือนสงค่ะ
อืม ครับ ท่านผู้ชมครับผมจับจับประเด็นก็คือว่าแม่แม่หมุนเนี่ยจับประเด็นก็คือว่าเวลา อันเดือนหกมนมาถึงเนี่ยพี่น้องไตนี่จะขึ้นดอยนาคเนาะนะครับขึ้นดอยนาคเราบอกว่าเวลาขึ้นดอยเนี่ยอย่าไปใส่กางเกงป๊อตป๊อตแป๊ดแป๊ดเนาะคือสั้นๆอ่ะเนาะแล้วก็จะไปกินเหล้าเมายา
เจ้า เจ้าแม่นละเจ้า เจ้าแม่นละเจ้า เจ้า
นะครับไปกินเหล้าเมายาแล้วก็ให้ทำจิตใจสบายๆแล้วก็เป็นกุศลเตียวขึ้นดอยแม่นก่อนแม่นก่อน
แม่นละเจ้าโอ้โหอาจารย์เก่งเจ้า <laughs> อันนี้เป็นล่ามดีเด่นเลย
อันนี้สรุปเอาเพราะว่าเข้าใจไปแล้วแต่นี้แต่นี้ผมเก่งขึ้นเยอะหลังจากที่ฟังรายการพี่น้องไตอันนี้คนไตเล่าขวัญผมไม่ได้ละ
<laughs> เจ้า
เพราะว่าผมรู้เรื่องหมดละ
เจ้า
ถ้าเล่าความไม่ได้ละนะครับถ้าเล่าขวัญจะจับความได้ละนะครับท่านผู้ชมครับจะหันว่าการสนทนาตั้งแต่ต้นมาเนาะวันในวันอย่างก็ เดือนแปดเปงเนาะวิสาขบูชาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มามาสัมภาษณ์เป็นน้องเงินคำที่เกี่ยวกับมัน
เจ้า
ด้านการเตียวขึ้นดอยของพี่น้องไตก็จะได้ความหลากหลายแล้วก็ได้ความงดงามไปพร้อมๆกันเนาะนะครับต้องขอบคุณนางเงินคำขัวคำชื่อดีเนาะสตังถ้าจะนักมีขึ้นขัวก็เป็นคำขัวคือสะพานเนาะเรื่องเงินคำขัวคำได้มาจะช่วยให้รายการข่วงธรรม
เจ้า เจ้า
มีสีมีสันแล้วก็มีพี่น้องไต่มาร่วมออกรายการตัวนะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
เจ้า เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับท่านผู้ชมครับรายการข่วงธรรมจะนำเรื่องราวดีๆอย่างนี้ครับมาฝากท่านผู้ชมเสมอเสมอเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้ก็จะไปจูงจิตจูงใจนะครับเมื่อท่านผู้ชมคิดดีทำดีแล้วก็อู้ม่วนจากันหวานๆในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตนะครับการเตียวขึ้นดอยแต่ละปีแต่ละปีของวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพหรือวันมาฆวันวิสาขบูชานั้นยิ่งใหญ่อย่างยิ่งเลยอย่างที่ภาพท่านผู้ชมหันเนี่ยครับก็เราจะนำเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่เป็นการส่งเสริมให้จิตใจให้งดงามมานำเสนอเวลาหมดเวลาเสี่ยงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับขอนำรายการข่วงธรรมจากท่านผู้ชมไปก่อนครับผมคิรินทร์หินคงสวัสดีครับ